บริษัทมั่นคงการค้านะครับต้องการรับพนักงานขาย 18 คน มีคนมาสมัครทั้งหมด 150 คน อยากทราบว่าจำนวนพนักงานที่ต้องการรับคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของจำนวนผู้มาสมัครทั้งหมดนะครับ ข้อนี้เดี๋ยวครูจะแก้ปัญหาโดยใช้สัดส่วนละกันนะครับ เขาต้องการถามหารับนะครับต่อทั้งหมดนะครับ โดยถามหาเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ โอเค มีคน บริษัทมั่นคงนะครับต้องการรับพนักงานกี่คน 18 คนก็คือรับ 18 ใช่ไหมจากทั้งหมดเท่าไหร่ จากทั้งหมด 150 คน ถ้าเราต้องการทำให้กลายเป็นเปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์เนี่ย ตัวส่วนของมันจะต้องเป็น 100 เสมอ ใช่ไหมเราต้องการหาว่ากี่เปอร์เซ็นต์เราก็ให้เป็น A ไปก่อนนะครับ ง่ายๆก็คือเราแก้สมการหาค่า A ออกมานะครับโยนนี้ขึ้นไปคูณจะได้เป็น 18 คูณกับ 100 หารด้วย 150 นะครับ เท่ากับ A ตัด 0 ตัด 0 นะครับ 5 3 15 5 2 10 3 5 15 3 6 18 นะครับ 6คูณ2เป็น 12 นะครับ A เท่ากับ 12 ก็คือรับมาเท่าไหร่ 12% นะครับ รับ เท่ากับ 12 นะครับ เปอร์เซ็นต์ แบบนี้นะครับ ตอบข้อที่ 2